มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช็อตเด็ดกลางโหนกระแสนะคะ หนุ่มกรรชัยยกมือขอโทษ แทบไม่ทันค่ะ จากกรณีเจ้าของสุนัขร็อตไวเลอร์ที่เลี้ยงเอาไว้ภายในหมู่บ้าน ที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ชอบปล่อยสุนัขออกมาวิ่งเล่นตามท้องถนน ก่อนวิ่งไปรุมกัดชาวบ้านจนบาดเจ็บ ทำให้ต้องแจ้งความดำเนินคดีจนกระทั่งเจ้าหน้าที่นะคะ ได้มีคำสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหาย ให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ พร้อมกับต้องทำการเคลื่อนย้ายสุนัขไปยังที่อื่น เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดรายการโหนกระแส ได้เชิญเจ้าของหมากับเพื่อนบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ มาร่วมกันพูดคุย ซึ่งมีบางช่วงบางตอนกลายเป็นประเด็นไวรัลที่ถูกแชร์สนั่นไปทั่วโลกออนไลน์ นาทีที่ป้าจิตนะคะ เจอหมาบุกเข้าไปในบ้าน ก็มาเล่าเหตุการณ์ในรายการ ระหว่างที่เล่าป้าเองก็หันไปถามหนุ่มกรรชัยว่า ป้าจิตถามว่าพูดได้ไหมคะ หนุ่มบอกว่าอ่ะพูดไป ป้าจิตก็เลยพูดว่าเป็นคอจุดๆๆยออะไร หนุ่มก็บอกว่าเฮ้ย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 โทษโทษโทษ ป้าจิตบอกว่าก็ถามก่อนแล้วว่าพูดได้ไหม คุณหนุ่มบอกว่าก็ผมไม่คิดว่าป้าจะพูดคำนี้ งานนี้นะคะทำเอาพิธีกรหนุ่มกรรชัย ไปแทบไม่เป็นค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์สนั่น บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าป้าไม่ผิดนะ เพราะป้าก็ถามแล้ว ช็อตเด็ดกลางโหนกระแสนะคะ หนุ่มกรรชัยยกมือขอโทษแทบไม่ทัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ